กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับ APS Clinic นะคะเป็นคลินิกศัลยกรรมแปลงเพศ by หมอเอนะคะแล้วก็แม่โป้งดูแลนะคะน้องๆ LGBTQ นะคะที่อยากจะผ่าตัดแปลงเพศนะคะเปลี่ยนจากชายกลายเป็นหญิงโดยสมบูรณ์แบบแบบ 100% เรามีเทคนิค 2 เทคนิคหลักก็คือ skin graft นะคะ skin graft เนี่ยนะคะจะทำให้อวัยวะเพศของคุณเนี่ยเหมือนผู้หญิงแบบ 100% ความรู้สึกเป็นผู้หญิงเลยนะคะแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ colon นะคะแล้วก็มันจะเป็นเทคนิคในเรื่องของการต่อลำไส้นะคะทำให้แบบว่ามันเวลาใครที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติหรือว่าอยากจะแบบว่า โอ้โหไปเจอแฟนชาวต่างชาติแล้วแบบ มันไม่ happy กันนะคะเราสามารถที่จะต่อลำไส้ให้เหมือนผู้หญิงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับ1ก็คือนอนโรงพยาบาลฟรี5คืน2ฟรีที่พักส่วนตัวเป็นโรงแรมหลังแปลงเพศอีก5วันนะคะ3ฟรียาล้างลำไส้4ฟรีของใช้สิ้นเปลืองแท่งโมทุกขนาดนะคะสำลีเบตาดีนแอลกอฮอล์แล้วก็หมอนรองก้นแล้วก็ยาแนะนำนะคะพบแพทย์ปรึกษาก่อนแปลงเพศนะคะโทรปรึกษาได้ฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 096-782-6246 096-782-6246 สแกน QR Code ที่ขึ้นด้านล่างนะคะหรือ Facebook ศัลยกรรมแปลงเพศหมอเอนั่นเองกับคุณผู้ชมค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะที่ขอนแก่นนะคะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อนะคะเพราะว่ามีนางงามท่านหนึ่งนะคะเป็นอดีตนางงามร้อยเวทีเทพีเดินสายมีความสวยมีความสาวมีความเซ็กซี่ได้ไปนะคะได้ไปเที่ยวที่นั่นนะคะแล้วก็มีหนุ่มหน้าตาหล่อมากๆชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเข้ามาลวนลามเธอบรรยากาศในการลวนลามเธอเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะนะคะนะคะโอ้โหเห็นไหมรันเห็นไหม ผู้ชายชอบมากเห็นไหมโอ้โอ้ นะคะเห็นไหม ไม่สวยจริงทำไม่ได้นะคะไม่สวยจริงทำไม่ได้นะคะ นางงามบางคนบอกไม่มีแฟนแต่คนนี้ฝรั่งตามจีบนะคะเห็นไหมคะฝรั่งตามจีบแล้วไม่แน่ใจว่าฝรั่งเมาหรือฝรั่งมึนนะคะ เวลาสวยจริงมันไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไทยเราเป็นผู้หญิงไทยแล้วก็เราเป็นนางงาม เราถึงแม้ว่าเราจะถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะทำให้ เราเสื่อมเสีย ให้เราเสื่อมเสียนะคะมันจะทำให้เราเสื่อมเสียนะคะ นะคะเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนั่นเองคุณผู้ชมค่ะลูกสาวที่ฉันเองเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะจริงๆอยากจะติดต่อแม่สิตางบัวทองแต่แม่สิตางก็คงจะไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้เพราะแม่สิตางเนี่ยแกส่วนใหญ่แกจะอยู่กับลูกชายแกและแกก็เลี้ยงหมา2ตัวแกไม่ค่อยเที่ยวกลางคืนเพราะว่าแกกลัวโดนล่วงละเมิดทางเพศนะคะน้องเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคุณผู้ชมค่ะนะคะอยากจะโทรหาเพชรน่ะ เดี๋ยวนะคะดิฉันขอบนอินแล้วกันเนาะนะรันเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วลูกสาวนะไปทำตัวอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะเพราะว่ามันทำให้สังคมไทยเสื่อมเสียนะคะโอ้เนี่ยเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ โอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอโทรหาลูกสาวแป๊บหนึ่งนะคะไม่รู้ไม่ทราบว่าเขาจะรับหรือเปล่านะคะ ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะรับไหมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ว่าแม่
ลูกสาวเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ชายไปล่วงละเมิดทางเพศหนูลูก
ก็หนูสวยอะแม่
ค่ะ
หนูสวยแล้วก็หนูโดนกระแสดราม่ามาตลอดว่าหนูเป็นคนที่ไม่เคยได้ผู้ชายไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็นกนกนกอะไรเงี้ยแต่เมื่อคืนหนูไม่ได้นกหนูก็เลยอยากจะถ่ายลงนิดหน่อยมันกลายเป็นกระแสเกินไปอะแม่
แต่ผู้ชายหล่อมากนะลูก
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ไม่ได้อยากหอมมันนะอยู่ดีมันเดินมาที่โต๊ะหนูแล้วก็กระชากหนูไปทำแบบนั้นเลยอะแม่
หนูรู้สึกว่าอันนี้พี่ถามตรงๆในฐานะที่หนูเป็นนางงามแล้วก็ประกวดเวทีมาเยอะการที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาทำอย่างนี้กับเราเนี่ยมันเป็นการล่วงละเมิดหรือเปล่าลูก
หนูไม่ได้มองแบบนั้นนะคะหนูมองว่าการเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วหนูก็ได้เผยแพร่ความเป็นผู้หญิงไทยที่สวยงามให้กับต่างชาติหนูมีความสุขค่ะ
เหรอคะไปแล้วหนูได้ถามประเทศเขาไหมครับว่าเขาเป็นหนุ่มประเทศอะไร
เขาเป็นเด็กเยอรมันค่ะ
เหรอเป็นหนุ่มเยอรมันใช่ไหมคะ
เป็นเซตเยอรมันเป็นหนุ่มเยอรมันเขามากัน3 คนแล้วก็ที่โต๊ะเราก็เป็นกระเทยทั้ง3 คนแล้วก็สุดท้ายหนูเป็นกระเทยคนเดียวที่โดนชูดค่ะแม่
แล้วหนูได้กลับกับเขาหรือเปล่าคะ
เอาหนูขอเอาเป็นว่าหนูมีความสุขแล้วกันค่ะเมื่อคืนค่ะ
หนูกลัวไหมว่าภาพ
แม่คิดถึงนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะแม่เต๋า
หนูกลัวไหมว่าภาพลักษณ์ของผู้หญิงไทยเนี่ยมันจะเสื่อมเสียเพราะตัวหนูทำอย่างนี้
หนูไม่มีภาพลักษณ์ที่ดีงามให้ใครได้รู้สึกดีแล้วค่ะแม่เพราะฉะนั้นหนูไม่แคร์ค่ะ หนูมองว่าคนเรามันสวยและเลอค่าที่ภายในแล้วก็สมองแล้วก็คำพูดที่หนูเปล่งประกายออกมาพฤติกรรมภายนอกทุกคนมันสามารถแสดงแบบนั้นได้อะแม่
หนู ค่ะ เขาได้ชวนหนูกลับบ้านไหมคะ
เราไปจอยกันต่อกันที่ผับค่ะแล้วก็เรามีอะไรกับ outdoor กันนิดหน่อยค่ะแม่แต่ไม่ถึงกับขั้นกลับไปที่โรงแรมค่ะ
เอาดอด้วยเหรอ
ใช่ outdoor ค่ะคุณแม่
โอเคนะคะน้องเพชรคะอยากจะฝากบอกอะไรคะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าน้องเพชรตอนนี้ทำตัวไม่เหมาะสม
ไม่ก็คิดว่ามันเป็นการมา holiday แล้วกันค่ะเพราะหนูเองก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะหนูนานๆหนูมาเที่ยวทีหนูก็อยากจะปล่อยใจปล่อยจอยอะค่ะแม่คำว่าเที่ยวกลางคืนมันก็คือคำว่าเที่ยวกลางคืนนะคะถ้าเราจะมานั่งหนีบนั่งแอปหนูก็ไม่รู้หนูจะออกมาทำไมหนูก็อยู่บ้านดีกว่าเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่สวยผู้ชายก็คงไม่ชูเราค่ะแม่เต๋า
ถูกต้องค่ะแล้วเรื่องที่ว่าหนูไปโป๊เปลือยที่ผับอีกผับหนึ่งอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะคดีความ
อันนั้นคดีจบที่หนูชดชำระตามกฎหมายไทยก็คือหนูเสียค่าปรับไป500 บาทค่ะแม่
หนูทราบไหมครับว่าใครกลั่นแกล้งหนู
แล้วก็หนูก็ น่าจะเป็นคนในผับนั่นแหละค่ะเนื่องจากว่ารูปภาพมันหลุดออกไปหลายรูปในขณะที่หนูแบบเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูต้องระมัดระวังตัวนะครับเวลาเราเมามือเดี๋ยวผู้ชายมันลากเราไปลงแขก
ได้เลยค่ะแม่แต่เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดจากเสื้อขาวจริงๆค่ะแต่ว่าด้วยความที่ความเป็นเพชรปากปลาร้าเนาะแม่เนาะทำอะไรนิดหน่อยมันก็เป็นกระแสมันก็เป็นข่าวอะไรเงี้ยหนูก็แต่หนูจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกกรณีเพราะว่าหนูก็ไม่อยากจะเสียค่าปรับบ่อยๆอะแม่
และกรณีชาวต่างชาติมาล่วงละเมิดทางเพศเราเลยอยากให้เกิดขึ้นอีกไหมคะ
เดี๋ยวจะเจออีกปีหนึ่งตอนทริปปีใหม่ที่ภูเก็ตถ้ามีอะไรเด็ดๆหนูจะฝากมาอัปเดตด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณลูกสาวมากนะคะ
สวัสดีค่ะแม่ Happy New Year ค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะ สวยจริงเห็นไหมล่ะ เห็นไหม เขาผ่านเวทีแม่ปุ้ยมาก่อนทำไมเขาจะตอบไม่ได้ แม่ปุ้ยจะปลดอีกรอบนึงไหม เรียกมาปลดอีกรอบนึงพี่ปุ้ย มากันต่อค่ะเจอกันแล้วนะคะวิคตอเรียควีนวิคตอเรียกับควีนโอปอนะคะร้องข้ามกำแพงกับคุณผู้ชมค่ะขอภาพขึ้นเลยนะคะล่าสุดนางงามจักรวาลชาวเดนมาร์กนะคะมิสยูนิเวิร์ส2004 2024นะคะได้มาเซอร์ไพรส์ในรายการร้องข้ามกำแพงนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าแขกของเธอก็คือน้องโอปอสุชาตาช่วงศรีนั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะซึ่งรายการนี้วิคตอเรียก็พูดไทยเก่งมากมีคลิปไหมลัน ไม่มีใช่ไหมคะก็น่ารักค่ะนะคะวิคตอเรียนะคะกับโอปอนะคะก็ดีค่ะคุณผู้ชมก็มามิสยูนิเวิร์สเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะได้ออกเวิร์กพอยต์เนาะ เขาจะได้ออกเวิร์กพอยต์มิส โซโลจีมันของฟิลิปปินส์อีวิคตอเรีย <laughs> มึงก็ทำการบ้านนิดนึง <laughs> มึงทำการบ้านนิดนึง <laughs> เมโซโลจีมันของ ฟิลิปปินส์เพื่อนสาวไม่ใช่ของไทยลูกของเรามันมีเว็บที pageant ค่ะ นะคะอัปเดตนิดนึงลูกนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่แปลกนะเวทีนี้เขารายการนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะเชิญแต่มิสยูนิเวิร์สเนาะ เนี่ยเขาจะเชิญแต่มิสยูนิเวิร์สอ่ะ แล้วมิสอื่นเขาไม่เชิญเหรอ ไม่มีเขาไม่เชิญ เขาไม่เชิญ เขาไม่ถูกกัน เขาไม่ถูกกันไปอาละวาดเขาสมัยก่อน ไปอาละวาดเขาไปอาละวาดเจ้าของเขา ฉันก็งงว่าร้องข้ามกำแพงหรือรายการไหนๆนี่เขาไม่เคยเชิญมิสนั้นเลยอ่ะ มิสชาม หรือมิสแพลเน็ต <laughs> อะไรนะ มิสชามมิสแพลเน็ตคือเชิญบนโลกใบนี้เชิญทุกมิสนะคะยกเว้นมิสเดียวนะคะ มิสดาม อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ APS Clinic นะคะคลินิกศัลยกรรมแปลงเพศหมอเอ by แม่โป้งนะคะ เป็นคลินิกนะคะสำหรับ LGBTQ นะคะ ที่จะเปลี่ยนให้คุณเนี่ยเปลี่ยนจากชายกลายเป็นหญิงโดยสมบูรณ์แบบแบบ 100%นะคุณผู้ชมนะคะ มี 2 เทคนิคหลักๆ เลยนะก็คือ skin graft นะคะ เหมือนผู้หญิงเปี้ยนะคะ ฟินจิกหมอนเหมือนผู้หญิงเลยนะคะ และก็เทคนิคอีกอันนึงก็คือ colon นั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ ใครที่อยากจะต่อลำไส้มีแฟนเป็นชาวต่างชาติต้องใช้เทคนิคนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ฟรี 4 อย่างนะคะ 1. นอนโรงพยาบาลฟรี 5 คืน 2. ฟรีที่พักส่วนตัวโรงแรมหลังผ่าตัดแปลงเพศ 5 วัน 3. ฟรียาล้างลำไส้ 4. ฟรีของใช้สิ้นเปลืองแท่งโมทุกขนาดสำลีเบตาดีนแอลกอฮอล์หมอนรองก้นแล้วก็ยา แนะนำพบแพทย์ปรึกษาก่อนแปลงเพศนะคะ อีกอันนึงแถมให้ฟรีโทรปรึกษาฟรีค่ะ 096-782-6246 096-782-6246 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นด้านล่าง หรือว่า Facebook ศัลยกรรมแปลงเพศหมอเอ แม่โป้งกับหมอเอน่ารักจะดูแลคุณอย่างใกล้ชิดนะคะ เปรียบเสมือนญาติมิตรนะคะ คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ รวบรวมนะคะ เรื่องของชุดประจำชาติในการประกวดนะคะมิชามนะคะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าชุดไหนอยู่ชุดไหนไป แต่เขาบอกว่าชุดสวยทุกชุดเลยนะคะ อาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ